สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
พี่เบน น้องเบนนี่ พวกเรามาแล้ว พร้อมจะออกไปท่องโลกกว้างกันหรือยัง One two three four one two three go เบนไซรัปเบนไซรัป ดี เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เบนไซรัปเบนไซรัปได้วิตามินเต็มที่เบนไซรัปเบนไซรัปเพิ่มเติมโอเมก้าทรีเบนไซรัปเบนไซรัปผลไม้ happy เบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูว่าเบนไซรัปเบนไซรัปไปสิไปด้วยกันนะเบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูว่าเบนไซรัปเบนไซรัป one two three go สายตาปิ๊งปิ๊งมองโลกสวยๆและสดใส เรียนรู้ได้เยอะเพราะเธอฉลาดและฉับไว ต้องกินเยอะๆจะได้มีแรงผจญภัย ร่างกายแข็งแรงจะกลัวอะไร ไปมาไปท่องเที่ยวกัน ในโลกกว้างใหญ่เรียนรู้ว่าโลกสวยงาม มากมายเท่าไรตอนนี้เลยนะ พร้อมลุยจะไกลหรือไกลเบนแอนเบนนี่พร้อมจะพาเธอไป พร้อมจะพาเธอไป yeah เบนไซรัปเบนไซรัป ดี เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เบนไซรัปเบนไซรัปได้วิตามินเต็มที่เบนไซรัปเบนไซรัปเพิ่มเติมโอเมก้าทรีเบนไซรัปเบนไซรัปผลไม้ happy เบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูว่าเบนไซรัปเบนไซรัปไปสิไปด้วยกันนะเบนไซรัปเบนไซรัปชูบีดูบีดูว่าเบนไซรัปเบนไซรัปไปมาไปท่องเที่ยวกัน ในโลกกว้างใหญ่เรียนรู้ว่าโลกสวยงามมากมายเท่าไรตอนนี้เลยนะ พร้อมลุยจะไกลหรือไกลเบนแอนเบนนี่พร้อมจะพาเธอไป พร้อมจะพาเธอไป yeah น้ำมันปลาเบนไซรัป ดี เอช เอ เข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เย้เบนไซรัปเบนไซรัป ดี เอช เอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เบนไซรัปเบนไซรัปได้วิตามินเต็มที่เบนไซรัป
น้ำมันปลาเบนไซรัปเขามีแบบใหม่ แบบซอง อร่อยสะดวกพกพาได้ทุกที่ พวกเราชอบชอบ
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกัน ขอบคุณความรักและความหวังดี อยู่ตรงนี้เคียงข้างฉัน ขอให้รักเราเป็นนิรันดร์